นายชัยวุฒิ ธนาคมานุสรณ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เข้าร่วมงาน Southeast Asia Technology Conference 2023 ภายในงานได้มีการพบปะหารือของผู้บริหารและ CEO ชั้นนำจากทั่วทุกมุมโลก โดยในปีนี้จัดขึ้นภายใต้ในธีมงาน Future of Everything ซึ่งเป็นงานรวมตัวสุดยอดของผู้เชี่ยวชาญ พร้อมอัปเดตเทคโนโลยีที่จะพาทุกคนพุ่งทะยานไปสู่โลกอนาคตด้วยกัน งานนี้ยังได้รวมเหล่าผู้เชี่ยวชาญและนักลงทุนระดับโลก ผู้บริหาร เจ้าของกิจการ โดยจุดเด่นของงานก็คือ SEAT Conference 2023 ที่ได้รวบรวมเอาเทคโนโลยีแห่งอนาคตทุกอุตสาหกรรมไว้ในที่เดียว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Entertainment, Metaverse, Health Tech, Venture Capital, Food Tech เป็นต้น